ย้ายองค์หญิงทอฝันมาอยู่ข้างนอกดูสวยสวย พออยู่ข้างในแดดเขาไม่โดนนะคะพอมาอยู่ข้างนอกนี่เขาโดนแดดนะคะสีสันกำลังสวยเลยดูเขากัดสีเนาะ เป็นบอนสวยขั้นเทพอีกต้นหนึ่งเลยนะคะองค์หญิงทอฝันนะคะนี่ สีสันเขาก็จะงามประมาณนี้เลยเนาะ สวยอะมาดูบอนสีตู้นี้ทีไรน้ำแห้งทุกทีเลยจ้ะนี่ดู แต่ก็นานนะกว่าเราจะมาดูทีก็เป็นเดือนค่ะนี่ ก็มาเติมน้ำทุกทีเลยมาดูทีเติมน้ำทีมาดูทีเติมน้ำทีดู อืม ไม่ได้มาดูหลายวันดูใบไหม้หมดเลยนะคะนี่ เสียดายจังเลยอันนี้ก็เป็นมิตรไมตรีนะคะสงสัยมันร้อนเกินไปหรือเปล่าเนาะ นี่แต่พัทยาฝนก็ตกนะเมื่อสองสามวันที่แล้วก็ตก สองวันติดกันเลยนะคะแต่มันไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนี่ย ไหม้เลย นี่ใบนี้ก็ไหม้นะคะนี่ อันนี้ก็ไหม้ดู อันนี้ก็เป็นอนพเก้านะคะ ใบไหม้เลยหรือจะเป็นเชื้อราหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ นี่อันนี้ก็ไหม้เหมือนกันดู หรือว่าเป็นเชื้อราเดี๋ยวไปเอามีดมาตัดทิ้งดีกว่าเนาะเดี๋ยวกลัวเขาลาม เดี๋ยวใบอื่นเสียหายหมดสวยนะ อันนี้นพเก้านะคะสีสันเขางามงามดู อันนั้นก็นพเก้าเหมือนกันนะคะ สวยจริงเลย บอนสีที่สวยขั้นเทพนะคะนี่นพเก้าตระกูลนพเก้าอ่าตระกูลบอนอ่าตระกูลบอนบอนป้ายด่างแบบนี้เลยนะคะ สีสันก็จะสวยงามแบบนี้เลย เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาใส่ปุ๋ยให้เขาเนาะ ลืมซื้อปุ๋ยค่ะเมื่อวานก็ไปตลาดนัดอยู่นะแต่ลืมซื้อปุ๋ยมาใส่ไว้ให้เขานะ นี่อันนี้ก็หลวงพ่อพูนนะคะนี่ บอนสีสวยขั้นเทพเลย นี่ก็พามาดูอันนี้อีกต้นหนึ่งอันนี้ที่เราเราพามาอัปเดตให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะไกลท้องนะคะจากตอนนั้นเขาไม่กัดสีนะพอเราย้ายออกมาอยู่ข้างนอกนี่เขากัดสีแล้วนะคะนี่เขาเรียกว่าไกลทองสีสันเขาสวยสวยดู นี่เขาจะเขาจะคล้ายๆกับไอไอ หนุมานจองถนนนะแต่ว่าหนุมานจองถนนใบเขาจะไม่เป็นแบบนี้แต่สีสันเขาจะคล้ายๆกันนะคะนี่สวยอะดู สีสันเขา ยิ่งอันนี้แทงหลอดออกมาใหม่สวยงามเลยดู ดินเขาไม่ค่อยมีแล้วนะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเรามาช่วยกันเอาเอาเอาใส่ดินให้เขาใหม่นะคะใส่ดินใส่ปุ๋ยให้เขาใหม่เนาะ สีสันเขาก็จะได้งาม นี่อันนี้พัทยาที่เราอัปเดตไปให้ดูเมื่อก่อนนั้นนะอ่ะเขาไม่กัดสีแต่ตอนนี้พอย้ายออกมาอยู่ข้างนอกเขากัดสีแล้วนะคะนี่สีสันเขางามงามเลยตอนนี้กำลังงามเลยนี่อันนี้ก็กำลังงามดูเขาเรียกว่าพัทยานะคะแทงหลอดออกมาใหม่อีกหลอดหนึ่งแล้วนี่ดู สีสันเขาสวยเชียวเนี่ย งามมากเลย กบเป็นกอใหญ่แล้วนะคะ ตอนนั้นไม่ค่อยอ่ามีแค่ไม่กี่ใบนะ แต่ตอนนี้เป็นฟอร์มกอใหญ่มากเลยนะ สี่ห้าใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ เขาเรียกว่าพัทยานะคะ สีสันก็สวยงามเหมือนเดิมนะคะนี่ อันนี้ก็เป็นไอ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  ไอพรานบุญนะคะ สีสันก็เนี่ยก็เริ่มกัดสีแล้วนะคะ พรานบุญ พอเราเอาเอาเขามาอยู่ข้างนอกเนี่ยเขาเริ่มที่จะกัดสีแล้วเนาะ นี่นี่เขาก็เริ่มจะกัดสีแล้วนะคะ เขาเรียกว่าพรานบุญ เป็นบอนที่แข็งแรงมากนะคะ ใบใหญ่ ใบใหญ่แข็งแรงมากแล้วก็หนามากนะคะ นี่ นี่นี่ดูเขาแทงหลอดออกมาใหม่นี่กำลังกัดสีสวยนะนี่ดู เวลาเขากัดสีดูนี่ แทงหลอดออกมาใหม่กัดสีสวยสวยดู โอ้งามจริงงามจริง <laughs> อืมสีสันกำลังงามงามเนาะ ออกลูกออกหลานเพียบเลย สงสัยจะได้เปลี่ยนกระถางให้ทุกต้นแล้วนะคะ เพราะว่ากระถางอ่ะมัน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 แต่ละอันนี่แค่แปดแปดนิ้วนะ จะต้องเปลี่ยนเป็นสิบสองทุกต้นซะละมั้งนี่ เนาะเขาจะได้งามงามเนาะเขาจะได้สวยสวย นี่ชอบจังเลยดูสีสันเขา อืม อยู่ตรงนี้นี่ ตู้นี้นี่จะเอาเอาบอนสีไว้เฉพาะบอนสีสวยขั้นเทพนะคะ ที่บอนมีชื่อนะคะ อันไหนไม่มีชื่อเราก็จะไปรวมไว้อีกอีกที่หนึ่งนะคะ อันไหนไม่มีชื่อ เราจะไม่เอามาใส่ตรงนี้นะ นี่สีสันเขาก็งามแบบนี้แหละค่ะ คุณผู้ชมดู อันนี้สวยมาก อันนี้ตอนที่บอนสีราคาแพงๆนั่นนะโอ้โห อยากได้มากๆเลยนะ แต่ตอนนี้ก็หายหายอยากแล้วได้มาเยอะแล้วนะ ตอนนี้พอแล้วไม่ไม่ซื้อแล้วหยุดซื้อแล้วแล้วก็หยุดผ่าแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ตลาดบอนสีเงียบมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชม เงียบมากต้นหนึ่งห้าสิบสามสิบบาทเองแต่ละต้นน่ะนะ นี่งามงามแต่ละอัน สีสันเขา อืมสวยจริง อืม จะจะว่ามันร้อนก็ก็ดูดูไอ้ไอ้แหนนี่มันมันก็ไม่ขาวนะมันก็มันก็พอดีแต่มันหรือจะเป็นเชื้อราหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นเชื้อราเดี๋ยวไปเอามีดมาตัดทิ้งซะหน่อยก่อนกลัวเขาจะลามใบอื่นนะเสียดายเนาะ นี่เราตัดทิ้งไปแล้วนะไม่ต้องเสียดายนะถ้าเขาเป็นแบบนี้ตัดทิ้งไปเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรากลัวจะเป็นเชื้อราถ้าเป็นเชื้อรามันจะลามใบอื่นด้วยนะคะเพราะว่าหน้าฝนมานี่เชื้อรามันมันจะอ่าขึ้นบอนสีเยอะนะคะนี่ ไม่ต้องไปเสียดายมันนะคะถ้าเป็นแบบนี้นะตัดทิ้งไปเลย นี้เราก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะนี่ สวยๆเลยเนาะใบใหญ่ๆหนาๆเลย ไม่ต้องเสียดายเดี๋ยวเขาก็ขึ้นใหม่นะคะเดี๋ยวเขาก็ขึ้นใหม่ค่ะก็หลังจากที่พามาชมบอนสีสวยๆแล้วนะคะคุณผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยวชาแนลนะคะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องจ๋าฮ้อนแห้งๆจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งแน่ตาแดงเบิดจ้ะพี่น้อง